วันนี้เลี้ยวล้อนักการเมืองเลี้ยวล้อพรรคเพื่อไทยและคนใกล้ชิดนายทักษิณชินวัตรก็ดาหน้ากันออกมาเพื่อพยายามบอกว่าสิ่งที่แพทยสภาทำแพทยสภามีมติเป็นเรื่องของอคติเป็นเรื่องของกลุ่มบุคคลที่ไม่อยากให้นายทักษิณชินวัตรสามารถดำรงอยู่ในสถานะใดสถานะหนึ่งในประเทศกระบวนการหลังจากนี้ที่เราจะเห็นก็คือการที่หลายกลุ่มพยายามที่จะทำให้มติแพทยสภาที่เราบอกว่าเป็นมติที่กำลังจะรักษาจริยธรรมแพทย์รักษาความถูกต้องรักษาสิ่งที่เราบอกว่าความเป็นแพทย์ต้องดำรงอยู่เพื่อทำให้ชาติบ้านเมืองมันรักษากระบวนการยุติธรรมไทยได้จะถูกนักการเมืองบางกลุ่มกำลังทำลายเมื่อนักการเมืองต้องการที่จะดิสเครดิตนักการเมืองกำลังจะทำให้มติเหล่านี้ดูบิดถูกบิดไปถูกทำให้ไม่สมเหตุสมผลแต่ก็มีแพทย์หลายส่วนทั้งแพทย์จากหลายๆโรงพยาบาลแพทย์จากหลายมหาลัยที่จบออกมาซึ่งแพทยสภาที่เราทราบกันดีว่าเป็นแพทย์ที่เป็นอาจารย์แพทย์ของหมอหลายๆท่านแพทย์หลายๆท่านในประเทศไทยก็ได้ออกแถลงการสนับสนุนหมายถึงสนับสนุนมติของแพทยสภาเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมฉะนั้นแล้วนักการเมืองก็เลยรู้สึกหวาดกลัวว่าทะเลาะกับแพทย์มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเหมือนที่ผมพูดไปหลายวันที่ผ่านมาว่าความเป็นแพทย์คนที่เป็นแพทย์ผ่านการสะสมองค์ความรู้มันผ่านการสะสมประสบการณ์อย่างไรก็ตามเวทีของเราเองก็ยืนยันว่าสิ่งที่แพทย์ตัดสินและมีมติเมื่อวันที่ 8 พฤษภานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องวันที่แพทยสภามีมติหลังจากเรียกกระบวนการรักษาเรียกเอกสารของแพทย์ที่เกี่ยวข้องและแพทย์ก็ลงมติลงความเห็นที่เขามีความเชี่ยวชาญแต่ละสาขาแต่ละอาการนี่แหละแพทย์แต่ละคนก็มีความเชี่ยวชาญแต่ละด้านอยู่แล้วแพทย์สมองแพทย์หัวใจแพทย์ทางด้านกระดูกแพทย์ทั่วไปแพทย์หลอดลมอักเสบอะไรก็ว่าไปเขาก็มีมติว่าการลงมติว่าป่วยวิกฤตของแพทย์3คนนั้นดูจะไม่สมเหตุสมผลดูจะไม่ได้ป่วยวิกฤตตามที่กล่าวอ้างตัวของมติจะถูกทำให้ดูด้อยค่าโดยนักการเมืองนักการเมืองที่เราพูดมาโดยตลอดว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนนักการเมืองที่เราพูดมาโดยตลอดว่าคนเหล่านี้ทำเพื่อพวกพ้องทำเพื่อนายทุนทำเพื่อคนที่สนับสนุนให้เงินทุนในการมาเป็นนักการเมืองนายสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขวีโต้คำสั่งมติแพทยสภาที่ออกเมื่อวันที่ 8 พฤษภาโดยวีโต้เมื่อวานเพราะฉะนั้นแล้วตามกฎหมายแพทยสภาก็ต้องมีมติประชุมอีกครั้งหนึ่งและได้นัดประชุมวันที่ 12 ที่จะถึงนี้ผมเข้าใจว่าวันนี้แพทย์แต่ละคนแต่ละท่านก็คงตระหนักและคงมีความมุ่งมั่นว่าหากจะปกปักรักษาจรรยาบรรณรักษาจริยธรรมความเป็นแพทย์รวมทั้งรักษากระบวนการยุติธรรมประเทศไทยนั้นวันที่ 12 มิถุนายนนี้ ผมคิดว่าแพทย์ทุกคนคงไม่มีใครลาการประชุมใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ